ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับก็คือพี่จะมาสอนรับเพชรฟรีๆนะครับเนาะพูดง่ายๆนะครับก็คือแบบว่าจะสอนรับเพชรฟรีๆจากเซิร์ฟเบต้าไปเซิร์ฟจริงนะครับเนาะหลายคนยังไม่รู้นะครับเนาะว่าเซิร์ฟเบต้านะครับเนาะเราสามารถรับเพชรได้นะครับและโอนถ่ายไปใส่เซิร์ฟจริงได้ที่เราเล่นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรดีโคตรเจ๋งนะครับเนาะและทุกคนยังไม่รู้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็มองข้ามนี่นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะบอกแบบละเอียดแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นแบบไหนอะไรไงนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับพี่คิดว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะว่าพี่จะทำยังไงนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนพี่เคยสอนไปแล้วนะครับเนาะแต่ก็บางคนก็ลืมนะครับก็เลยแบบว่า จะมาสอนอีกครั้งละกันนะครับเนาะว่าเป็นยังไงนะครับเนาะรับยังไงนะครับเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเนาะสำหรับการรับเพชรจากเซิร์ฟ Advance ไปเซิร์ฟจริงนะครับเนาะก็คือที่จริงมันทำได้โคตรจะง่ายเลยนะครับเนาะแต่ทุกคนมองข้ามเลยนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับพี่ขอแจกเพชรเหมือนกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่แล้วก็เป็นกิจกรรมฟรีๆจากพี่แล้วกันนะครับเนาะก็ต้องฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมจากพี่นะครับที่แบบว่าเป็นการสนับสนุนทุกคนไปในตัวด้วยนะครับและทุกคนก็อย่าลืมมาสนับสนุนพี่ด้วยแล้วกันนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนละหนึ่งทีนะครับเนาะมาเรามาเริ่มรับเพชรกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะให้เราเปิด Google ขึ้นมานะครับทุกคนและ search คำว่า Free Fire Advance นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ search ได้เลยนะครับเนาะส่วนคนไหนสมัครแล้วนะครับเนาะก็จะดีหน่อยนะครับส่วนคนไหนยังไม่สมัครนะครับเนาะก็สามารถทำตามพี่ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่า ถ้าคนไหนสมัครแล้วนะครับเนาะมันก็จะไปโผล่อีกหน้าหนึ่งนะครับแต่ถ้ายังไม่สมัครนะครับเนาะก็สมัครตามพี่ได้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เรา search คำว่า Free Fire Advance นะครับของจริงมันจะขึ้นคำว่า Garena นะครับและมันจะขึ้นคำว่า เอฟ เอฟ Garena นะครับเนาะหรือว่า เอฟ เอฟ Advance เอฟ เอฟ Garena dot com นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเว็บจริงนะครับเนาะและของจริงนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าไม่ใช่เว็บการพนันนะครับเนาะใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือเป็นเว็บที่แบบว่าเราจะได้โหลดเพื่อมาเล่นนะครับถ้าคนไหนอยากเล่น Free Fire Advance นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะครับถ้าไหนเสียตังค์พี่จะไม่แนะนำเด็ดขาดเลยนะครับเนาะและก็อันไหนที่ผิดกฎหมายพี่จะไม่แนะนำนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อจิ้มเข้าไปนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะมันก็จะเจอนะครับในส่วนของ Free Fire Advance Server นะครับเนาะถ้าขึ้นหน้าจอขาวให้จิ้มคำว่า Free Fire ทีหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกล็อกอินผ่าน Facebook หรือว่า Google ได้เลยนะครับถ้าคนไหนไม่เป็นนะครับเนาะพี่สอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วน Facebook นะครับเนาะก็ล็อกอินประมาณนี้ได้เลยนะครับและ Facebook ต้องเป็น Facebook ที่เชื่อมต่อกับเกม Free Fire ของเราด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนยังไม่ดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับเนาะแต่วันนี้นะครับพี่จะมาสอนหาจุดบกพร่องนะครับเนาะหรือว่ารับเพชรนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับให้จิ้มเข้าไปตรงสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะจุดนี้เราสามารถรับเพชรและถ่ายโอนเพชรนะครับเนาะเข้าไปเซิร์ฟจริงได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรจะง่ายเลยนะครับเนาะแค่เราจิ้มเข้าไปนะครับเนาะเราก็สามารถนะครับเนาะรับเพชรได้แล้วนะครับเนาะโดยที่แบบว่ามีข้อแม้นะครับก็คือเราต้องหาจุดบกพร่องในเกม Free Fire Advance ให้ได้หนึ่งจุดนะครับเนาะและเอาคลิปหรือว่าวิดีโอมารายงานให้ได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะหนึ่งนะครับก็คือลงไปเล่น Free Fire Advance นะครับและหาจุดบกพร่องหรือว่าหาจุดบั๊กในเกมโดยที่แบบว่าเราไม่ได้ทำขึ้นมาเองนะครับเนาะเป็นจุดบั๊กที่ทางเกมนะครับเนาะก็คือมีจุดบกพร่องนั่นเองนะครับทุกคนก็คือพูดง่ายๆนะครับวิ่งไปแล้วตกไปอยู่ใต้แมปนะครับเนาะหรือว่าขับรถไปแล้วทะลุเข้าไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับโดยที่แบบว่าเราไม่ได้สร้างขึ้นมาโดยการปิดเน็ตนะครับเนาะหรือว่าอะไรต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็คือพูดง่ายๆนะครับเนาะมันเกิดขึ้นของมันเองโดยที่แบบว่าไม่ต้องทำอะไรนะครับเนาะในเซิร์ฟ Free Fire Beta นะครับและเมื่อเราได้วิดีโอแล้วนะครับเนาะหรือว่าถ้าคนไหนถ่ายวิดีโอไม่ทันก็สามารถแคปภาพได้นะครับทุกคน ถามว่าทำไมถึงบอกถ่ายวิดีโอแล้วก็แคปภาพนะครับน้องง่ายๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเราจะเอาหลักฐานนะครับเนาะมารายงานเพื่อรับเพชรนะครับทุกคนก็ง่ายๆเลยนะครับเนาะถ้าเรามีวิดีโอหรือว่ารูปภาพนะครับเนาะเราก็สามารถนะครับเนาะจิ้มเข้ามารายงานตรงนี้ได้เลยนะครับรางวัลก็คือหนึ่งร้อยเพชรนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรางวัลนะครับก็หนึ่งร้อยเพชรเลยนะครับทุกคนก็สามารถรับได้นะครับเนาะก็กดรายงานตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะอันแรกนะครับให้ใส่คำอธิบายนะครับเนาะก็คือก่อนที่จะเกิดบั๊กนี้หรือว่าก่อนที่จะเกิดข้อบกพร่องนี้ทำอะไรมาก่อนนะครับเนาะหรือว่ามันเป็นยังไงนะครับเนาะเขียนรีวิวแบบละเอียดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือหลังจากที่เราเขียนอธิบายเสร็จแล้วนะครับเนาะเราต้องระบุด้วยนะครับว่ามือถือรุ่นอะไรนะครับเนาะที่ทำให้เกิดบั๊กนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมเขียนเซิร์ฟเวอร์หรือว่า ยู ไอ ดี ที่เราเล่นแล้วมันติดบั๊กด้วยนะครับเนาะก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็คือ ไอ ดี ที่ติดบั๊กนะครับเนาะก็เป็น ไอ ดี ตัวไหนอะไรง่ายนะครับ จี เอ็ม เขาก็จะไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับเนาะส่วนทำไมพี่ถึงบอกอัดวิดีโอนะครับเนาะก็คือ ทางเกมเขาจะบอกว่าให้อัดวิดีโอนะครับเนาะอัปโหลดลง Google Drive นะครับเนาะแต่ถ้าลง Google Drive ไม่ได้ก็สามารถสร้างช่อง YouTube ขึ้นมาแล้วก็อัพลง YouTube นะครับเนาะก็อัพลง YouTube ได้เลยนะครับเนาะสำหรับวิดีโอนะครับแต่ถ้าไม่มีวิดีโอนะครับเนาะหรือว่าไม่มีนะครับเนาะอะไรเป็นหลักฐานเลยนะครับก็สามารถแคปหน้าจอได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสามารถแคปหน้าจอได้เลยนะครับเนาะเพื่อเป็นหลักฐานนะครับเนาะสามารถแคปได้ถึงสองหรือสามภาพเลยนะครับเนาะก็เป็นหลายๆมุมนะครับเนาะเพื่อเป็นหลักฐานนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับหลายคนก็อย่าสงสัยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นยังไงนะครับทำตามที่พี่บอกแล้วกันนะครับเมื่อส่งข้อมูลเสร็จแล้วนะครับก็ให้จิ้มตรงคำว่าเสร็จสิ้นนะครับเนาะก็คือมันจะขึ้นปุ่มสีเหลืองให้ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งได้เลยนะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับก็รอ จี เอ็ม ติดต่อกลับไปได้เลยนะครับเนาะและเตรียมตัวรับเพชรได้เลยในเซิร์ฟจริงนะครับเนาะเพราะว่าเพชรจะถ่ายโอนเข้าเซิร์ฟจริงเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าหลายคนนะครับเนาะก็คือยังไม่รู้นะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเซิร์ฟก็จะมีการถ่ายโอนนะครับเนาะเข้าเซิร์ฟจริงๆนะครับหนึ่งร้อยเพชรนะครับเมื่อก่อน หนึ่งพัน เพชรนะครับแต่ได้แค่คนเดียวนะครับเนาะแต่ปัจจุบันนะครับก็คือเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยเพชรนะครับเนาะแต่ได้หลายรางวัลนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับมาสอนรับเพชรแบบฟรีๆแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากนะครับเนาะสนับสนุนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งติดตามแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย